เอ่อไวต้าเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ใน ในวงการแพทย์โลก ที่ ที่พูดภาษาอังกฤษกัน ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยให้การยอมรับ คือหนึ่งนะไม่รู้จักก่อนนะสอง ไม่ให้การยอมรับก็เป็นผลตามมาเพราะไม่รู้จักด้วย มันเป็นอะไรที่ ที่อธิบายสั้นๆได้ยากเหมือนกัน ก็คือว่า เอ่อ ไวต้าเนี่ย อาจารย์ไวต้าเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะท่านค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยประมาณเนาะค้นพบตั้งแต่นั้นแล้วว่า ในตัวมนุษย์เราเนี่ย นอกจากเราจะมี reflex ใช่ไหมครับ reflex คือปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติเช่นเราเคาะเข่าแล้วมันเด้ง หรือถ้าที่ซับซ้อนก็คือว่าเช่นพลิกเข้าจมูกแล้วเราจาม อาหารสำลักลงปอดแล้วไอ อย่างเงี้ยเป็นเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ ปฏิกิริยาอัตโนมัติเนี่ยมีซับซ้อนได้ยกตัวอย่างเช่นเราอุ้ม baby แรกเกิด เอาเท้าไปเลี่ยๆพื้นเขาจะก้าวขา เขาจะก้าวขาเป็น reflex ไม่ใช่ก้าวแบบเดินแต่ก้าวเป็น reflex reflex เนี่ยแสดงว่ามันมีอยู่ที่ซับซ้อนเนาะแล้วก็ที่ไม่ซับซ้อน ซับซ้อนก็คือกล้ามเนื้อ ยี่สิบสามสิบ คู่ทำงานเข้ากันเป็นจังหวะสลับข้างซ้ายขวานี้ก็ยังมีเลย อันนี้เป็นความจริงทางการแพทย์เนาะ ไวต้าค้นพบเพิ่มขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมี reflex อยู่ชุดหนึ่งเขาเรียกว่า reflex locomotion เป็น reflex แห่งการคืบคลานเคลื่อนไหวร่างกาย มันมีสองท่าก็คือ reflex การคืบคลาน มันจะมันเป็น reflex ที่กระตุ้นแล้วมันจะแสดงออกเป็นท่าเหมือนท่าคลานครับ ไม่ใช่ท่าคลานแต่เป็นท่าคืบคือพุงติดพื้น คล้ายๆคอมมานโดคืบไปคล้ายๆเนาะ เป็น reflex แล้วก็มี reflex อีกอันนึงเป็น reflex ของการพลิกตัวคือถ้ากระตุ้นแล้วจากหงายจะเป็นตะแคงตะแคงจะเป็นคว่ำคว่ำเป็นท่าเตรียมคลานเลย เอ๊ะบอกว่า reflex ใหญ่โตอย่างนี้ทำไมใครๆไม่ค้นพบมาซะก่อนหน้านี้ทำไมไวต้าถึงเป็นคนที่ค้นพบ ก็เพราะว่า reflex เนี้ยมันเป็น reflex ที่เมื่อเรากระตุ้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่เด็กแรกเกิด มันจะไม่แสดงออกมาให้เห็นได้โดยง่าย แต่ถ้าเป็นเด็กแรกเกิดเราก็ปกติไม่ได้ไปกระตุ้น ข้อที่สอง เวลามันออกมาเนี่ยในการแสดงออกของมันออกมาเนี่ยมันมักจะไม่แสดงออกมาตั้งแต่หัวถึงหางแบบ ไม่ไม่แสดงออกมาครบชุดมันแสดงออกมาทีละเป็นเสี้ยวเสี้ยวของ reflex นี้ reflex นี้เป็น reflex ที่แปลกอย่างการไอจามเนี่ยมันเป็น reflex ที่ทำงานในระบบทางเดินหายใจใช่ไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับแขนขาเราไอจามแขนขาเราอยู่ทางไหนก็ได้ถูกไหม เอ่อฉันใดก็ฉันนั้น reflex ของการคืบคลานและ reflex การพลิกตัวของที่ไวต้าค้นพบเนี่ย มัน involve ทั้งร่างกายเลย การกรอกลูกตาการขยับลิ้นการหายใจ การ ขยับแขนขาการทรงลำตัวกระดูกสันหลังทุกอย่างเนี่ยอยู่ อยู่ในการควบคุมของ reflex นี้ทั้งหมด แต่มันไม่แสดงออกทั้งตัวให้เราเห็นชัดๆพร้อมกันมันจะออกมาเป็นเสี้ยวเล็กเสี้ยวน้อย ทีละส่วนละส่วนสลับไปสลับมา แล้วก็ออกไม่เต็มรูปแบบไม่ใช่ว่าคานกระดึบกระดึบเห็นเลย ด้วยความที่มันดูยากนี่แหละมันจึงต้องรอจนกระทั่งเจอคนพิเศษที่มองออก แล้วปะติดปะต่อมันขึ้นมาบอกเฮ้ยมันมี reflex นี้อยู่ แล้ว reflex นี้มันสำคัญยังไงเขาค้นพบว่า reflex เนี้ย เราไม่ได้ใช้คือเราไม่ได้คลานตามท่าของ reflex นี้นะแล้วเราก็ไม่ได้พลิกตัวตามท่าของ reflex นี้เสมอไป แต่ว่าเวลาเราสั่งการเคลื่อนไหวแบบปกติ เราจะต้องเอาเอา pattern การเคลื่อนไหวตาม reflex เนี้ยเอามาใช้ เอามาปรุงให้เป็นการเคลื่อนไหวปกติ นี่คือคือสิ่งที่ไวต้าค้นพบ และไวต้าก็ค้นพบวิธีว่า เด็กที่พัฒนาการผิดปกติ เนาะ ถ้าเรากระตุ้นได้กระตุ้น reflex อันนี้ให้ทำงานให้แรงๆ นะครับมีวิธีกระตุ้นเด็กเนี่ยจะจะ จากที่พัฒนาการการเคลื่อนไหวผิดปกติจะกลายเป็นพัฒนาการปกติขึ้นมาได้เลย ถ้าเราทำได้มากพอและไวพอ ความซับซ้อนของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่า เด็กที่ว่า เด็กที่ว่าคนเนี้ยรักษาแล้วหายอ่ะ คนก็จะบอกว่า เด็กมันจะปกติอยู่แล้วหรือเปล่า ไปจับมารักษา เถียงกันไม่รู้จบ นะครับ วันไหนที่มีการวิจัยที่แบบ เอาเด็กที่อาการกลุ่มเสี่ยง รักษาครึ่งหนึ่งไม่รักษาครึ่งหนึ่ง มาวิจัยชนกันอย่างละห้าสิบคน วันนั้นอาจจะได้คำตอบชัด แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีใครทำวิจัยแบบนี้เลย ไวต้าเองก็ไม่ทำเพราะไวต้าบอกว่าสงสารเด็ก บอกว่าผิดจริยธรรมเพราะเขาเชื่อแล้วว่าของเขา work ถ้าเขาไม่ทำ ก็ก็ ก็ เพราะว่าอะไรเด็กที่เราพูดถึงเนี่ยคือเด็ก ซี พี สมองพิการเนาะ เด็ก ซี พี สมองพิการเนี่ย เอ่อหมายถึงเด็กที่มีปัญหาทางระบบประสาทส่วนกลางทำให้ระบบการเคลื่อนไหวผิดปกติ เด็กแบบนี้เนี่ยมีมีมีอาการอยู่ได้ประมาณสามแบบ หรือสี่แบบถ้าเรียกรวมแบบผสม แบบที่หนึ่งคือแบบเกร็ง เกร็งเขย่งจิกเท้านี่แบบที่หนึ่ง สองเป็นแบบเป็นแบบบิด แบบบิด แล้วเวลาพูดไม่ชัดเหมือนชายน้อยในบ้านสายทองเฮ้ยโหดมาเนี้ย แล้วก็ แขนบิด อยู่ๆก็เบี้ยวไปเบี้ยวมา บางคนก็เป็นทั้งเกร็งทั้งบิดก็มี แล้วอีกอีกบางประเภทเป็นประเภทส่ายสายสั่นทำอะไรแล้วมันสั่นไปหมดเอื้อมมือแล้วมันสั่น นะครับหยิบจับอะไรมันสั่น เด็กที่เป็นสมองพิการเนี่ยไวต้าบอกว่าเขาเป็นเนี่ยเพราะว่า reflex การเคลื่อนเคลื่อนไหวที่ไวต้าค้นพบเนี่ยในตัวเด็กพวกนี้มันมันแหว่งมันพร่องไป เขาเลยไม่มี pattern การเคลื่อนไหวแบบดีๆสวยๆที่จะเอามาใช้ในการเคลื่อนไหวปกติ เขาจึงต้องทำท่าที่เป็นท่าแบบ ใช้ท่าทางที่เหมือนเด็กแรกเกิด อยู่อย่างนั้น ซึ่ง ซึ่งเอ่อ พอเรากระตุ้น reflex การเคลื่อนไหวให้ reflex มันทำงาน pattern ที่มันมีอยู่เนี่ยมันสามารถเรียกใช้ได้ เด็กก็เคลื่อนไหวปกติขึ้นมาได้ทั้งนี้ถ้าเรารักษาตั้งแต่อายุยังไม่เกินสี่เดือน ยังไม่เกินสี่เดือนเนาะ เด็กจะ normal ได้หรือถ้าเด็กเป็น ซี พี ผมว่ามีโอกาสรักษาเด็กที่ ที่เป็นน้อยๆเนี่ย อายุน้อยๆครับยังไม่ออกอาการชัดเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะเป็นเด็ก ซี พี ที่เป็นชัดแล้วแม้กระนั้นเนี่ยเราก็เห็น ความเปลี่ยนแปลงในทางบวกว่าดีขึ้นเด็กสมองพิการเนี่ยปกติเป็นเด็กที่ดื้อด้านต่อการบำบัดมาก เช่นเพราะการบำบัดปกติเนี่ยคือการฝึกหัด เด็กทรงคอไม่ได้แล้วก็จับไปนอนคว่ำให้ยกคอ เด็กเด็กไม่ไม่ยกตัวแล้วก็จับไปกลิ้งบนลูกบอลกระตุ้นให้มันหวาดเสียวมันจะได้เกร็งตัวขึ้น เด็กไม่มีแรงขาแล้วก็ให้เด็กฝึกยกขา แต่เนื่องจากว่าชุดคำสั่งในตัวเขาไม่มีเขาทำพวกนี้ไปเขาก็ทำไม่ค่อยได้ทำได้ก็ออกเป็นท่าผิดปกติเกร็งตลอด งั้นฝึกไปเนี่ยมันไม่ค่อยพัฒนาแต่ทำไวต้าเนี่ยเด็กเด็ก ซี พี ที่ว่า พัฒนายากแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นได้